สวัสดีครับ BTimes กับบัญชาชุมชัยเวชนะครับเรายังคงค้นหากับเจ้าของธุรกิจที่น่าสนใจโดยเฉพาะเป็นคนรุ่นใหม่ และที่สำคัญประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักว่าเป็นฐานการผลิตของกระเป๋าเดินทาง จนวันนี้มากกว่าความเป็นกระเป๋าซะด้วยซ้ำไปนะครับอยู่กับคุณกันย์สินี ทรัพย์โชติกุลนะครับท่านเป็นผู้บริหารของบริษัททรัพย์โชติ ลักเกจกรุ๊ปจำกัดในรายการ BTimes นะครับ ย้อนความน่าสนใจกันนิดหนึ่งนะครับว่าบริษัททรัพย์โชติ ลักเกจกรุ๊ปจำกัดเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นมายังไง จุดเริ่มต้นของการทำกระเป๋ามาจากอะไรครับ
ค่ะก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ
อืม
ก็เราก่อตั้งบริษัททรัพย์โชติเนี่ยปีนี้ก็น่าจะ สามสิบ ปีแล้วค่ะโดยประมาณนะคะก็
อ๋อ อืม
เราเป็น one stop service คือถ้าเกิดว่าท่านใดมองเห็นว่าอยากจะผลิตกระเป๋าเดินทางที่ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำ
อ่าฮะ
จนถึงแบบสุดจุดสุดท้ายเลยอะค่ะก็ให้มาหาที่เราได้เพราะว่าเราเริ่มต้นมาจากการผลิตกระเป๋าให้แบรนด์นะคะแบรนด์ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะชั้นนำจะเป็นเหมือนพวกกระเป๋าสปอร์ตกระเป๋ากีฬา
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ ครับ
จากนั้นเราก็มาต่อยอดเพิ่มเติมค่ะก็
อืม
มาจากพวกกลุ่มพรีเมียมนะคะแล้วก็กระเป๋านักเรียนทั่วประเทศไทยเกือบ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย โรงเรียนทั่วประเทศก็
โอ้
ผลิตที่นี่ค่ะเราสามารถดูแลออกแบบช่วยคิดทุกๆอย่างรวมถึงขึ้นตัวอย่างให้
อืม อ่าฮะ อืม
ดูด้วยนะคะแล้วก็มีตัวตน้เชื่อถือได้ค่อนข้าง specialist ทางด้านการ
โอ อ่าฮะ อืม
ใน industry ของกระเป๋าก็คือหลักๆเราจับกลุ่มพรีเมียมกลุ่มแบรนด์กลุ่ม
อืม อ่าฮะ
แล้วก็กระเป๋านักเรียนล่าสุดก็มาต่อยอดเป็นกระเป๋าเดินทาง Pegasus Luggage ค่ะ
แน่นอนครับสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคงจะต้องผ่านเรื่องจังหวะ เศรษฐกิจธุรกิจภาวะของตลาดที่ขยายตัวของกระเป๋าเป็นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับในสามสิบปีเนี่ย
ก็เริ่มต้นจากแบรนด์นะคะพอช่วงนั้นก็คือเหมือนแบรนด์ต่างชาติก็จะมาเห็นประเทศไทยเป็น
ครับ
hub ใหญ่
อ๋อ
ในการเหมือน outsource
อ่า
ค่ะตรงนี้เราก็จะได้แบรนด์ชั้นนำเข้ามาเยอะแยะมากมายพอหลังจากนั้นเขาก็จะเหมือนเริ่ม move ไปประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้เราก็เลยจะต้องหาต้อง
อืม อ๋อ
adapt ตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ให้
ครับ
ไม่ให้ย่ำอยู่กับที่ค่ะก็เลยไปเจาะในเรื่องของเอ่อกลุ่มพรีเมียมมากขึ้นกลุ่มแบรนด์
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วก็มีกระเป๋านักเรียนด้วยเพราะเราก็มองเห็นว่านักเรียนยังไงก็เป็น margin เหมือนประชากรที่ใหญ่ของประเทศไทยแล้วก็ทุกๆโรงเรียนก็ต้องการที่จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
อืม ใช่ อืม
ให้มันดูเหมือนกันทุกคน
ครับ
ให้สร้างความเท่าเทียมซึ่งตัวของกระเป๋านักเรียนเนี่ยเราก็เพิ่มฟังก์ชันให้ตอบโจทย์ช่วงยุค
อืม
ห้าจี ก็คือมีพวกเอ่อ ยู เอส บี อะไรอย่างนี้ด้วยให้มันทันสมัยให้วัฒนธรรมของโรงเรียน
ครับ
มันพัฒนาตาม generation ไปด้วยอะค่ะ
อ่า อ๋อ
เราค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ develop พัฒนาตัวเองเห็นช่องทางตรงไหนเออที่มันตอบโจทย์กับคนนะ
อืม
ตรงนี้ก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ครับส่วนใหญ่ที่เราทำมาเพื่อที่ขายในประเทศหรือว่ามีส่งออกคู่กันตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน
คือปกติเนี่ยถ้าเออลูกค้าของทรัพย์โชติส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ที่อยู่ประเทศไทย
ครับ อ่าฮะ
ถ้าเกิดเป็นแบรนด์ระดับโลกเขาก็จะมี
อืม
hub อยู่ที่ ประเทศไทยอยู่แล้วซึ่งการส่งออกจะเป็นเรื่องของทางแบรนด์
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้เราส่งออกไปให้เราก็สามารถทำให้ได้
อ่าฮะ จริงๆแล้วประเทศไทยก็คือเป็นฐานการผลิตกระเป๋า
ใช่
มานานเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่พอยังเด็กๆก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำที่คุณพ่อคุณแม่เริ่ม
อ๋อ อ่า
เริ่มเป็นเหมือน Southeast Asia ประเทศไทยก็จะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะแบบว่าชื่อเสียง
อืม อืม
ดังเรื่อง garment เรื่อง
อืม
manufacturing อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบรนด์สปอร์ตเริ่มแรกที่เข้ามาก็คือเป็นแบรนด์แบรนด์กีฬา
อ่า แบรนด์กีฬา
ชื่อดังเข้ามา
ครับนั่นคือลูกค้ารายแรกเรา
ทำให้ ลูกค้าที่แบบว่าเห็นว่าเออเป็น
อืม นะมันมีความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นมันยิ่งใหญ่
เออยิ่งใหญ่ ใช่ค่ะ
กระเป๋าอย่างวันแรกเนี่ยที่สมัยตอนนั้นเห็นกับตอนนี้เนี่ยในความรู้สึกของคุณพรเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหมกับที่เคยเห็นวันแรกจนถึงวันนี้ต้องมานั่งจับทำเองทำเองผลิตเอง
ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนก็จริงๆแล้วเออโรงงานก็ไม่ค่อยถ้าระดับสเกลเท่าเท่ากันก็จะไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่แต่หลังๆนี้ก็เออจีนเข้ามาด้วยอะไรด้วยมันมีความแข่งขัน
ครับ ครับ อ่าฮะ ใช่ อือหือ
ทางด้านเออราคาแล้วก็แรงงานที่เพิ่มขึ้นค่าแรงต่างๆเออมันก็จะมีความที่เราต้องท้าทายตัวเองตลอดเวลา
อืม ครับ ถ้าย้อนกลับไปสามสิบปีก็ต้องพูดกันตรงๆว่าทั่วโลกก็ดีประเทศไทยก็ดีก็เจอเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจถูกไหมฮะแก้เกมในในธุรกิจของการผลิตกระเป๋าของเรายังไง
อืม ก็อย่างที่บอกอะค่ะพอมันเริ่มลดลงเราก็ไปหาทำกระเป๋านักเรียนมากขึ้นพอมีออนไลน์ปุ๊บเราก็อยู่ในช่วงที่เราเพิ่ง
ใช่ อืม แต่ว่า
กำลังปีสามปีสี่เรียนจบอะไรอย่างเงี้ยก็เออมามาทำดีกว่าอะไรเงี้ยเราเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าก็
อ๋อ อ่าฮะ เออ
เน nature นิสัยส่วนตัวเป็นคนชอบขายของอยู่แล้ว
อ๋อจริงเหรออ๋อฮะ
ใช่ ตั้งแต่เด็กๆใช่ตอนตอนเด็กๆก็ตอนมหาลัยก็มีทำ
ตั้งแต่เด็กก็ชอบขายของอยู่แล้ว อืม
ขายของออนไลน์กับเพื่อนบ้างอะไรบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเราอยากทำเราชอบขายของ
อืม แต่อย่างที่บอกว่าโควิด สิบเก้า เราเห็นหน้าตาอย่างนี้เรารู้เลยว่าคนก็ไม่ได้เดินทาง
อืม อืม
เดินห้างก็แทบจะไม่ไปเพราะห้างก็ปิด
อืมอืม
นะครับแล้วก็ไม่รู้เลยว่าวันไหนจะได้เดินทางกันอีก
ใช่ค่ะ
จุดนี้หรือเปล่าที่นอกเหนือจากบริหารจัดการแล้วเนี่ยจึงกลายเป็นการหาช่องทางใหม่
อืม
แล้วเกิดแบรนด์ใหม่ภายใต้การดูแลของคุณพลอยคือ
อืม
Pegasus
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะเกิดแบรนด์ Pegasus ขึ้นมาเนี่ยนะครับด้วยความเป็นการบริหารแบบครอบครัวใครเป็นคนที่พยายามบอกว่าต้องมีวิธีคิดใหม่ ต้องทำหาตลาดใหม่ๆเกิดขึ้น
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีใครบอกแต่มันเป็นความปลูกฝังที่เราเคยชินแต่เด็กคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนคนที่ค่อนข้าง active มากๆเขาแบบทำเอ่อทำงานให้เราเห็นตลอดเราก็เลยซึมซับเราโตมากับกองกระเป๋าตอนเด็กๆพลอยนี่แบบว่า
อ๋อ ครับ อืม
เห็นพวกพี่ๆในโรงงานเขา packing อะไรกระโดดลงไปเล่นกับกองกระเป๋าอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ครับ อืม จริงอ่ะโอ้เลย
ก็แล้วก็เหมือนเราค่อนข้างติดครอบครัว
อ่าฮะ
เราก็จะเห็นคุณพ่อคุณแม่คุยกันเรื่องงานแล้วก็ค่อนข้างกับสนิทกับทีมงานออฟฟิศบางท่านก็อยู่กันมาตั้งแต่พลอยขวบเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม อ่ะจริงอ่ะ
ใช่ก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะซึมซับถามว่าอยากไปทำอย่างอื่นไหมก็อยากแต่ว่าเราเห็นตรงนี้มาแล้วเราก็เออก็ต้องช่วยถ้าเราไม่ช่วยเราใครจะช่วย
โอ้โห อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
เราก็อยากจะทำให้เต็มที่
อ่าฮะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็ยังไม่ได้วางมืออะไรขนาดนั้นแต่ว่า
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออเราต้องรีบ move เข้ามาเพื่อที่เขาจะยังแบบว่า
อืม
สามารถ train แล้วก็คอยดูแลเราได้แล้วเราก็คิดว่าด้วยการที่เราเป็น
อืม
รุ่นใหม่
ครับ
ยังมีอะไรที่เราสามารถเสริมเติมเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นได้
อ๋อ
ต่อยอดให้ได้ เพราะว่า
อืม
ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆ หรือว่า
ครับ
Marketing หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะมาช่วยเหลือเขาตรงนี้ได้
อ่าฮะ Pegasus นี่กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ก็ปีที่ห้าย่างปีที่หกค่ะ
คือย่างปีที่หกแล้วครับ
ค่ะใช่
ห้าปีที่ผ่านมาของการที่ที่สุดเราก็ยังขยับจาก โอ อี เอ็ม มาเป็นแบรนด์ของตัวเราเอง
ค่ะ แต่เราก็ยังไม่ทิ้ง โอ อี เอ็ม นะคะ เพราะว่า บี ทูบี
อ๋อ
เราก็ถือว่า
อืม
เราเป็นโรงงานเนาะหลักๆ
ครับ
คือเราเน้น volume ก็ยังยึดถือตรงนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิด Pegasus ลูกค้าอยากจะสร้าง
อืม อืม
อยากจะซื้อไป
อ่า
ไปเอ่อขายที่อื่นหรือว่ามีราคาปลีกราคาส่งพลอยก็ทำให้ได้
ครับ อืม
หรือว่าลูกค้าท่านอื่น
อืม
บี ทู บี อยากจะเข้ามาให้ผลิต
ครับ
ก็ทำอยู่เหมือนกันค่ะ
โควิด สิบเก้า เนี่ยตลาดท่องเที่ยวทั่วโลกมันมันพังหมดเลย
อืม
คนไม่เดินทางเลยเราได้รับผลกระทบไหมครับ
เต็มๆเลยค่ะ
เต็มๆเลยเลยอืม
ค่ะถ้ากระเป๋าตัวกระเป๋าเดินทางนี่คือเต็มๆเลย
อ่า
คนไม่เดินทางอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เห็นว่าฉันจะต้องซื้อกระเป๋าเดินทางไปทำไมตอนนี้เพราะว่าไม่ได้ใช้เลยบางท่านก็ช่วง
ครับ อืม
สาม ปี สอง ปีที่ผ่านมาก็คือวางไว้ยังไงก็ไว้อย่างนั้นฝุ่นเกาะด้วยซ้ำ
ใช่
ก็ไม่เห็นถึงจะมีโปรโมชั่นอะไรยังไงก็ไม่ได้ดึงดูดเพราะเราไม่ได้ใช้ ไม่กล้าเดินทาง
อ๋อ
ตัวพลอยเองพลอยก็ไม่ได้เดินทางด้วย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะก็กระทบแน่นอน
อ่า
ถ้าบอกไม่กระทบก็คงจะไม่ใช่เพราะมันก็เป็นเอ่อธุรกิจ
ครับ อืม
travel
ครับ
โรงแรมโดน
อ่า
กระเป๋าก็โดน
อืมครับถ้าจะเอาช่วงตอนที่กำลังเกิดโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า เต็มๆเนี่ยนะฮะลายของกระเป๋าที่เราผลิตเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเป็นสัดส่วนเท่าไหร่กระเป๋าไหนมากที่สุดที่ตอนนั้นที่เราผลิตผลิตอยู่
รวมถึง โอ อี เอ็ม ด้วยหรือเปล่า
รวมถึงโอ อี เอ็ม ด้วย
ถ้า โอ อี เอ็ม ไม่ไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่ แต่อาจจะมีลดลงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเอ่อแบรนด์ต่างๆ
ครับ
ลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ผลิตเพิ่ม หรือว่าช่วงนั้นก็อาจจะมีการแบบ
อืม
stop ไปบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนของกระเป๋าเดินทางเนี่ยก็
ครับ
ก็คือเหมือนเพราะว่าจุดเด่นของเราเนี่ยคือเราเป็นโรงงานเองเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการสต็อกบวมเด็ดขาด
อืม ครับ
ตัวกระเป๋าเดินทางหรือว่าสินค้าอื่นๆ
ครับ
มันก็จะต้องมีระยะเวลาของมันนะคะ
ใช่
ใช่ในการแบบเสื่อม
อืม
ถ้าเราผลิตไว้นานมาก ฟังก์ชันต่างๆ มันก็จะลดความแข็งแรงของมัน
อืม
หรือว่าความคล่องตัวของมันล้อของมันนั้นก็จะมีการเสื่อมได้อะไรได้
อ๋อ อ๋อ เลอฮะ
เราก็ต้องดู material ซึ่งตรงนี้เรา
อ่าฮะ
เราสามารถควบคุมได้เพราะว่าเราเป็นโรงงานตั้งแต่ต้นน้ำเราเลือก material
ครับ
ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดีเราสามารถควบคุมได้ว่าช่วงนี้เราอยากจะดันตัวนี้อยากจะผลิตตัวนี้ช่วงนี้เราเอออันนี้
อ๋อ อ่าฮะ
pause ไว้ก่อนหรือชะลอไว้ก่อน เพราะฉะนั้น
อืมฮึ
สต็อกพลอยก็ไม่ได้มีว่าพลอยจะต้องรีบขาย
อืม
อะไรขนาดนั้น ระหว่างนี้พลอยก็เออหาช่องทางอื่นๆ
ครับ
ในการแบบว่าเพิ่มยอดขาย
อืม
แล้วก็ target ของเอ่อ Pegasus เนี่ยก็คือ
อืมฮึ
เราต้องการที่จะ deliver กระเป๋าที่ดีที่มาจากโรงงานเลย
อืม อืม อืม
ให้ลูกค้าได้ราคาที่ดี
อืม
จาก บี ทู ซี จริงๆ
อ๋อ
ไม่ได้ผ่านคนกลาง ไม่ได้มีการนำเข้า
อ่าฮะ
ไม่มี cost ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหมือนเป็นจุดหลักของเรา
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมเองได้ คือถ้าเกิดคุณไปเอ่อนำเข้ามาคุณก็ไม่สามารถที่จะเลือก material ได้ เพราะว่าโรงงานเขาบังคับแต่ของเราเราเลือกได้
ใช่ อ๋อ
เรารู้ว่าเราเองเราเอาตัวเองแทนใจลูกค้าว่า
เออ
ลูกค้าอยากได้อะไรเวลาเราไปเที่ยวเมื่อก่อนเราไม่ได้มีกระเป๋าของตัวเอง
ครับ อืม
เราก็ อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการเวลาที่จะเดินทาง
อืม
เราก็รู้แล้วว่าเออตรงนี้เราต้องการล้อแบบนี้
อืม อืม
เราให้ตรงนี้มันลื่นขึ้นหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ adapt แล้วก็
อืม อ่าฮะ ครับ
customize เองเกิดเป็นสินค้าของเราเองช่วงนี้เราก็คือตอบโจทย์ของลูกค้าแล้วก็ราคา
อืม ครับ อืมอืม
ที่สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ service ค่ะ
อืม ครับอื
ถ้าเราไปซื้อที่อื่นที่เขาเอ่อนำเข้ามาบางทีเขาอาจจะ
ม อ่า ครับ
service ให้ไม่ได้ดีพอ
อ่าฮะ
ใช่ แต่ว่าที่นี่เรามีตัวตน เรามีโรงงานที่เป็น
อืม
background แล้วลูกค้าสามารถเชื่อมั่นได้ว่าเราผลิตมา สามสิบ ปี
ครับ
ลูกค้าสามารถเดินมาดูที่หน้าช็อปของเราได้เลย เพราะเป็นเหมือนโชว์รูม
อ่าฮะ
แล้วก็
อืม
เออเป็นหน้าช็อปเล็กๆ ให้ลูกค้าได้ดู แล้วก็ service เข้ามาเรามีทีมแอดมินที่เราจะตอบลูกค้าตลอดเกือบจะยี่สิบสี่
อืม อืม
ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวนี้ออนไลน์ใจร้อนเนาะ
ใช่
ใช่ อยากให้ให้ตอบให้เร็ว
อืม
ฉันอยากได้ตอนนี้พรุ่งนี้เดินทางทักมาพี่คะ
ใช่ ถูก
ตอนนี้มีของไหมจะเอาเลยแบบนี้ก็มี
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอ
เราก็คือลูกค้าเล็กลูกค้าใหญ่เราก็ต้องเท่าเทียมแล้วก็ให้เต็มที่ค่ะใช่
้ อืม ครับ อ่า โอ้โห นี่มันคือหน้ากากอนามัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่หรอครับท่านผู้ชมครับดูดีๆนะฮะมีซิปแล้วก็ปิดมาที่สุดก็คือเป็นกระเป๋าสะพายลักษณะแบบโทสของผู้หญิงแต่เกิดขึ้นในยุคหน้ากากอนามัยโควิด สิบเก้า นี่คือไอเดียที่เกิดขึ้นจากเจนที่สองเข้ามาบริหารกิจการของคุณพ่อของคุณพลอยนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความคิดความอ่านหรือไอเดียของคุณพลอย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมมันออกมาเป็นหน้ากากอนามัยแต่มันเป็นกระเป๋า
ก็เราทำกระเป๋าอะค่ะ แต่ว่าเราอยากจะหาอะไรล้อช่วงนี้ให้คนแบบเออเครียดกันแล้วก็ผ่อนคลายนิดนึง
อ่า อ่า อืม
พอเห็นกระเป๋าตัวนี้สะพายไปทุกคนก็สิบคนก็เรียกว่าทักสิบคนว่าเฮ้ยกระเป๋าอะไร
อ่า
แล้วก็ถือถ่ายเป็นแฟชั่นลงคอนเทนต์โซเชียลเก๋ๆได้
อ๋อ ครับ โอ
เกิดเป็นไวรัล้ขึ้นมาในช่วงโควิดที่ผ่านมา ช่วงแรกมีไวรัลคลิปใน TikTok ใน
อืม อืม
Twitter
อืม
ดังขายในประเทศไทยเยอะมาก
ครับ
ต่างต่างชาติจีนก็เอาไปลงเวยป๋อเอาไปอะไรอย่างนี้เลย
อ่า โอ้โห ครับ
สั่งซื้อทั่วโลกเลยค่ะ มีทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือว่ายุโรปอเมริกาก็ทักมาซื้อกันเยอะแยะ
อ่าฮะ อืม ครับ ฮะ พอจะบอกได้ไหมว่าขายได้ถึงกี่ใบช่วงนั้นอืม
โอ้เป็นหลายหมื่นเลยอะค่ะ
หลายหมื่นใบเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เพราะเรา repeat ส่งไป
อืม อืม
ทั้งขายที่ประเทศไทยเองด้วย
อ่าฮะ
ขายจีนขายต่างประเทศยุโรปอเมริกา
อืม ยากไหมครับวันแรกยากยากยังไงบ้าง
ยากค่ะ ยาก ก็มันไม่มีใครไกด์เราได้ เพราะว่าออนไลน์คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่
อ่า อ่าฮะ ครับ
เราก็ลองไปอะค่ะ ตั้งแต่เป็นแอดมินเอง
อืม
ใช่ ตอบลูกค้าเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ฟอร์มทีมขึ้นมาเอง
อ่าฮะ
สอนงานเอง เรียนรู้เอง ออนไลน์พลอยก็ไม่ได้รู้เรื่องก็ไป take course
อืม
ศึกษาเพิ่มเติมพยายามบิวแบรนด์ขึ้นมาเรื่อยๆบิวทีมงานขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็เออ
อืม
co กับทีมอื่นๆของทรัพย์โชติด้วย
ครับ
ค่ะ
ฮะ Pegasus นี่กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ก็ปีที่ห้าย่างปีที่หกค่ะ
คือย่างปีที่หกแล้วครับ
ค่ะใช่
ห้าปีที่ผ่านมาของการที่ที่สุดเราก็ยังขยับจาก โอ อี เอ็ม มาเป็นแบรนด์ของตัวเราเอง
ค่ะ
อันนี้คือตอบโจทย์แล้วใช่ไหมว่าธุรกิจเราจะไปได้อย่างยั่งยืน
ค่ะแต่เราก็ยังไม่ทิ้ง โอ อี เอ็ม นะคะเพราะว่า บีทู
อ๋อ
บี เราก็ถือว่า
อืม
เราเป็นโรงงานเนาะหลักๆคือเราเน้น
ครับ
volume ก็ยังยึดถือตรงนี้เหมือนกันคือเราเจาะทั้ง
อืม ตลาด
บี ทู บี และ บี ทูซีใช่
และ บีทู ซีแต่ถึงจุดนี้พอเราจำเป็นต้องสร้าง บี ทู ซี กับโลกพฤติกรรมเปลี่ยนนะครับแล้วก็ออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนี่ยถ้าถามคุณพลอยตรงๆเนี่ยมันมันยากกว่ากันไหมกับการทำ
ค่ะ
บี ทู บี เพราะมีคนก็มาส่งออเดอร์ทิ้งให้เรียบร้อย
ก็ยากค่ะมันจะจุกจิกมากกว่า
อ่าฮะ
บีทู บี เซลวิ่งเข้าไปคุยปิด
อืม
job ได้ก็คือ done by job by job แต่ว่า บีทู
อ่า
ซี ก็คือเราจะต้องหลักๆเลยที่ให้เห็นปัญหาแบบชัดเจน
ครับ
ได้ใกล้ตัวการถามตอบลูกค้าในแอดมินลูกค้าจะถามนู่นถามนี่ถามอันนั้นคืออะไรไอ้นี่คืออะไร
อืม อ่าฮะ
บางทีถามซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแล้วแต่อันนี้คือให้เห็นถึงว่าเออเราต้องใส่ใจลูกค้าให้มากกว่า
อืม
บี ทู บี ด้วยซ้ำคือไม่ใช่ว่า บี ทู บี ไม่ใส่ใจแต่หมายถึงว่า
ครับ
way ในการดีลกับลูกค้าก็จะแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นคอนเทนต์ครีเอทีฟมันก็คือจะมี
อ่าฮะ อ๋อ อืมฮึ
detail ยิบย่อยเยอะกว่ากว่า
ครับ
บี ทู บี
อ่า
ใช่ค่ะ
สินค้าเราวางที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
คือหลักๆเนี่ยพลอยเจาะออนไลน์ค่ะ
วันนี้ออนไลน์เลยเหรอ
ใช่ค่ะเน้นออนไลน์
จะบอกได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
เรียกว่าร้อยก็ได้ค่ะเคยเคยมี
แสดงว่า
plan ตอนแรกจะจะทำจะทำแบบขึ้น
อืม
department อะไรเงี้ยแต่พอดีมันติดโควิดก่อน
อ๋อ ครับอืม
ค่ะก็เลยต้องโฮไว้ดี
อ่าฮะ
ช่วงนั้นก็เออเราก็มาเน้นออนไลน์หลักๆก่อน
ช่วงนั้น ครับ
plan ในอนาคตอยากที่จะเอาแบรนด์ของตัวเองขึ้นห้างขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดูสถานการณ์ให้มันแบบดีขึ้นเราทำแน่นอนแต่ก่อนหน้านี้ก็คือเราจะเป็นการเอ่อ
อืม ครับ อืม
pop store
อ๋ออ่าฮะอืม
pop event ใช่ค่ะไปตามหลังแหล่งที่กระเป๋าเราเป็น target
ครับ
เราก็จะมีมีแวะเวียนเจอลูกค้า
อืม
เป็นช่วงเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วแต่ก็คือลูกค้าก็ยังสามารถ
อืม ครับ อืม
ที่จะเจอเราได้เห็นสินค้าของเราได้จริงๆคือหลายๆท่านก็จะเป็นแบบนั้นที่ผ่านมาช่วงแรกๆ
ครับ อ๋อ ช่วงแรกๆนะฮะ
ใช่
ทางซ้ายมือของคุณพลอยนี่ก็คือกระเป๋าเดินทาง
ค่ะ
นะครับที่ทำมาแต่ไหนแต่ไรเลยถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็มาถึงชุดนี้และด้านหลังแต่ก็มีกระเป๋าลักษณะของโทสเลยอย่างนี้เกิดขึ้นอันนี้มาเกิดในยุคหลังๆอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่หลังในช่วงโควิดค่ะแล้วก็
อ่า
ล่าสุดก็จะมีเป็น Delivery Box ด้วยเพราะว่า
อ๋อ
เรามีรับ โอ อี เอ็มเป็นกลุ่ม
อืมฮึ
Rider กลุ่ม Delivery องค์กรใหญ่ๆ
อือฮะ เหรอ
ใช่เราก็เออช่วงนี้คนเขาหันไปเป็น
อืม
Rider เนาะที่กาซาทำบ้างสิเพราะว่า
อ่าฮะ
โอ อี เอ็มเขาก็มีสั่งเราเหมือนกัน
อ๋อ เหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง way ที่เออเรา develop แล้วก็เหมือนแบบปรับปรับตัวอยู่ตลอดเวลาก็คือตอนแรกเราก็ไม่เคยคิดว่า
อ่า อ่า
อ่ะอย่างช่วงโควิดเราไม่เคยคิดว่าเราจะผลิตหน้ากากผ้าได้
ใช่
พลอยก็เห็นว่าเออช่วงนั้นแบบคนคนหากันจังเลยทำเลยไปซื้อผ้าไปดู
ทำเลย อืม
ลงไม่คิดว่าจะขายดีด้วยค่ะ
กลับเป็นว่า
ลง pre-order ด้วยซ้ำถ่ายรูป
pre-order เออ
ธรรมดาไม่ได้คิดว่าเออก็คงขายได้แต่ก็คงไม่ได้คิดว่ามันจะเปรี้ยงป้างนะคือจุดแรกช่วงโควิด
เออ อ่าฮะ เหรอฮะ
ค่ะก็กลายเป็นว่าหูคนอยากได้มากๆเลยตอนนั้นเป็น demand ที่แบบทุกคนต้องการหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยพอสักพักหนึ่งลูกค้าคงอยากจะอันนี้ถามตัวเองด้วยอยากแต่งหน้า
อืม เหรอ อ่าฮะ แล้วถามตัวเอง
แต่ว่าแบบไม่เห็นปากเลย
มันไม่เห็นนะอ่า
อะทำเป็นแมสใส่หรือว่าพอเออบางทีอยากถ่ายรูปเนาะแต่ออกไปไหนไม่ได้ทำเป็น
ครับ อ่าฮะ
holo mask ก็คือแบบเป็นเหมือน
อ๋อ
มันจะมีความวิบวับหน่อยอะไรหน่อยให้มันดูแฟชั่นมากขึ้น
อ่าวับวับหน่อย ครับ
เสื้อฝนช่วงนี้หน้าฝนพลอยก็เอองั้นเราทำเสื้อฝนขายเลย
อ่า
อะไรคือ demand เราก็ปรับตัว แล้วก็ดูว่าเออตอนนี้เราเราทำอะไรได้บ้าง เราเติบโตเราขยายอะไรได้บ้างมากกว่าค่ะ
อ่า ครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้มันเกิดเรื่องฮือฮามากเลยก็คือว่าขายออนไลน์กับแพลตฟอร์มระดับโลก Amazon อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ amazon dot com ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับอืม
ก็เริ่มต้นตอนนั้นพลอยยังเรียนปอโทอยู่คือขายแบรนด์
อืม อ่าฮะ
Pegasus แล้ว
ครับ
แล้วก็เราเราเดินทางบ่อย เราเคยไปอยู่ต่างประเทศเรียนหนังสือ
อืม
เราก็รู้ว่าเออออนไลน์อ่ะต่างประเทศมันมาตั้งนานแล้วมาก่อนบ้านเราอีก
จริง
อันนี้ย้อนกลับไปแบบสิบปี คนที่เขาอยากจะซื้อของเขาก็อย่างอเมริกาก็ค่อนข้างใหญ่เดินไปห้างไม่ได้
ใช่
ลูกค้าก็คน user ก็ต้องซื้อออนไลน์
จริง
เราก็เคยได้ลองใช้แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นยังเด็กๆอยู่
ครับ
แล้วพอเราเริ่มทำมาเรียนปอโทก็เออเรียนเรื่องนี้ลองดูเอ่อ
เออ
research ดูนู่นนี่นั่นแล้วบวกกับมีโอกาส
อืม อืมอืม
รู้จักพอดีเพราะ Amazon เขาเพิ่งเข้ามาเหมือนเริ่มเข้ามาในประเทศไทยก็เลยศึกษา
อ๋อ อืม
แล้วก็ลองเข้าไปดูแล้วก็มีโอกาสได้ขาย
ครับ อืม
ค่ะ
ขายดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะไหม
ดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะเลยเหรอตอนแรกคิดเท่าไหร่
แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะ แต่ว่าคือมันหลาย
อ่าอ่า
ๆ อย่างมัน ด้วยความไวของเราด้วยที่เราแบบเออรีบลองดูเอาเลย
อืม
ลองได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆ
อืม ครับ อ่าฮะ
อย่าง demand สินค้า
อืม อืม
ไม่ใช่สินค้าทุกตัวจะขายดีในทุก ๆ แพลตฟอร์ม
อ๋อ
เราก็ต้องค้นคว้าแล้วก็research
อ่าฮะ
ให้ดีว่าอะไร
ครับ อืม
ลองผิดลองถูกเยอะค่ะกว่าจะ
อ่า
กว่าจะได้อะค่ะแล้วก็บวกกับเราขายในประเทศไทยเราไม่ต้องไม่ต้องกลัวเรื่องสต็อกเรื่องอะไรแต่การที่เราไปส่งไปตรงนู้นเราต้องเอาของเราไป
อ่า อืม
ก็จะมีเรื่องสต็อกอีกที่เราจะต้องปวดหัวแล้วก็
อ๋อ
handle การส่งออกเป็นยังไง เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาทำก็ต้องศึกษาข้อมูลเยอะอยู่ค่ะ
อ่าฮะ อ่า เลยครับเอาเป็นว่าตัวไหนที่ขายดีที่สุดบน Amazon
เริ่มต้นเลยก็คือหน้ากากเพราะว่าใช่เพราะว่าเราทำช่วงโควิดค่ะ
หน้ากากอืม โอ้ฮะครับอืม
ค่ะหน้ากากเราตอนแรกเราขายที่ไทยก่อนก็ขายดีค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็เออเอองั้นเราเอาตัวนี้เข้าอเมริกาดูไหม
เออ
ก็ดีอะค่ะดีเฉยเลยค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นพอเริ่มโควิดเริ่มเริ่มซาลงเริ่มดีขึ้นอ่ะเราก็เฮ้ยไหนๆเราเข้ามาแล้วอะ
ก็ดี อืมครับ อืม อ่าฮะ
จะขายตัวเดียวมันก็ไม่ใช่
ใช่ถูกต้องอืมทำไง
ก็เลยลองหาตัวอื่นๆไปดูก็หลักๆก็จะเป็นพวก
อืมครับ
tote bag พวก
โทษแบบ
เอ่อหรือเราดูว่า คนอเมริกาชอบออก activity outdoor เราก็ทำเป็น
อืม
beach bag หรือว่าตัว insulated bag
อ่าฮะ
เอ่อให้เขาใส่เสื้อผ้าได้ หรือว่าเขาอยากจะ
อ่าฮะ
adapt ไปใส่เป็นพวกเอ่อของของกระเป๋าเก็บความเย็น
ครับอืม
อะไรเงี้ยให้มันตอบโจทย์กับ target ลูกค้าของเราที่เราเลือกแล้วว่าว่าเขาต้องการแบบไหน
อืม ครับ
ค่ะเพราะว่านี่ก็คือเหมือนจุดเด่นที่เราสามารถที่จะ เลือกได้อะว่าเราอยากจะให้มันเป็นยังไงเพราะเราผลิตเอง
อืม อื
มันก็จะเป็นข้อดีตรงนี้
ม ทีนี้ถ้าจะดูว่าสินค้าอะไรวางอะไรสำเร็จวางแล้วสำเร็จอะไรวางแล้วยังไม่ไปถึงฝั่งฝันแม้จะอยู่บนแพลตฟอร์ม
อืม อืม
Amazon เราดูจากอะไรและตอนนั้นประประสบการณ์เป็นยังไงครับ
คือเราก็ดูว่า demand ถ้าประเทศอเมริกาสมมตินะคะก็เขาตอบโจทย์เรื่องอะไรอยู่ตอนนี้เขาต้องการอะไร
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่ะเราก็อาจจะใช้ข้อมูลถ้าเกิดยังไม่ต้องมี tool หรือหลังบ้านอะไรยังไม่ได้มีแพลตฟอร์มแบบหลังบ้านเป็น
อืม
seller ก็ดูจาก best ranking ของเขาได้ว่าสินค้าอะไรที่แบบเฮ้ยขายดีเราก็เริ่มจากตรงนั้นดีกว่า
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าถามเป็นทิปเล็กๆก็คือให้เริ่มจากสินค้าที่เอ่อน้ำหนักเบา
ครับ เบาอ่า
อืมเล็กๆเพราะว่าเอ่อผู้ประกอบการหลายๆท่านก็ถ้าเกิดของใหญ่มากเกินไปการขนส่งมันก็จะมีตรงนี้ที่เป็นปัญหา
อืมฮึ อืม อ๋อ ชอบคำหนึ่งอ่ะคือทำทุกอย่างบน demand ที่มีอยู่ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็ผลัก Pegasus มาถึงจุดนี้ละหลายคนถ้าเห็นอย่างเงี้ยเขาบอกอยากเป็นเหมือนคุณพลอยบ้างมันมีโอกาสมีความท้าทายหรือเราจะสร้างตัวเราเองอย่าง
ก็ทำเลยค่ะถ้าอยากอยากแบบเป็นเจ้าของกิจการหรืออยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองสักชิ้นหนึ่งก็ลองดูเริ่มทีละนิดทีละน้อยจะได้แบบเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เมื่อไหร่ที่เราจับเวได้แล้วมันก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆพลอยเชื่อแบบนั้นนะคะระหว่างนี้ที่เรายังไม่ได้โอกาส
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
และเวลาที่เหมาะสมเราก็ศึกษาก่อนได้อะค่ะเพราะทุกคนสามารถที่จะศึกษาได้อยู่ที่บ้านก็ทำได้ดูออนไลน์ดู
อ่าฮะ
YouTube ค่อยๆให้เรามีความรู้เมื่อไหร่ที่เราแบบเออจังหวะเราพร้อมเราก็จะได้แบบพร้อมทุกๆด้านเดี๋ยวนี้ก็พอออนไลน์ทุกๆคนเท่าเทียมกันนะคะ
อืม ครับ
ทุกคนเข้าถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ได้หมดเลยเพราะคิดว่าถึงจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็เท่าเทียมกันยังไงก็ได้ถ้าเราโดดเด่นมากพอเพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่สำคัญจะแบรนด์ใหญ่แบรนด์เล็กที่เหมือนกันเลยก็คือการสร้างตัวตน
อืม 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 อ่าสร้างตัวตน
branding แตกต่าง
ครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าไม่แตกต่างทำแบบเดิมๆไม่มีทางที่จะ
อืม
โดดเด่นได้
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่พลอยก็พยายามสร้างตัวตนให้กับตัวพลอยเองแล้วก็แบรนด์ด้วยให้มันมีความแตกต่างถ้าเกิดเมื่อไหร่มันแตกต่างมากพอ
อ่า อ่าฮะ อืม
เราก็จะโดดเด่นกว่าคนอื่นแน่นอนอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ